วิดีโอนี้นะคะ ไพ่นางฟ้าอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะ อยากให้คุณนั้นใส่ใจในความคิดของตัวเองนะ นะคะ ให้ความสำคัญว่าเรากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องใด นะ ทุกแง่เลยค่ะ ทั้งบวกลบ คิดอะไรอยู่นะคะ แนวคิดในรูปแบบไหน อะไรที่ แวบเข้ามาในหัวเราเนี่ยนะคะ อยากให้ใส่ใจสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนาะ นะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเนาะ ที่อาจจะเป็นคำตอบคำชี้แนะ หรือแนวทางแก้ปัญหานะคะ ที่คุณอาจจะเคยขอพรไว้นะคะ ซึ่งบางทีสิ่งเหล่านั้นอาจจะ เป็นตัวช่วยหรือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามานะคะ เพื่อ ให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ นะคะ มีพลังงานของการเป็น ที่ปรึกษานะคะ การเป็นที่ปรึกษาโดยธรรมชาติเลย คุณมีพลังงาน ในเรื่องนี้ มีศักยภาพในเรื่องนี้นะคะ การเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ให้คำแนะนำ เป็นคนที่อาจจะเหมือนชี้แนะแนวทางต่างๆให้กับผู้คนได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะลองสังเกตว่าคุณอาจจะมีพลังงานของการดึงดูด ดึงดูดให้ผู้คนนั้นเข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้รับการเยียวยาจากคุณ หรือ ไม่ว่า เอ่อ คุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะ คุณอาจจะมีสิ่งที่ พอคุณสื่อสารออกมาแล้วเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับผู้อื่นอย่างมากนะคะ พลังงานของกำลังใจเนาะ กำลังใจ การมีแรงฮึบสู้ต่อไป เพราะนั้นเมื่อคุณทำอะไรอยู่ก็ตาม มันอาจจะรู้สึกหนักเหนื่อยเครียดวิตกกังวล นะคะ หรือพลังงานที่อาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ความหวังที่อาจจะยังบางครั้งเนาะ อาจจะยังต้องใช้เวลาหรือว่าใช้ แรงกายแรงใจอีกมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จหรือไปถึงจุดหมายปลายทาง คือมีพลังงานของ เอ่อ แรงฮึบสู้กำลังใจที่ไพ่อยากจะให้คุณน่ะนะคะ ยืนหยัดมีความเชื่อมีความศรัทธาและทำต่อไป นะคะ อย่าเพิ่งถอยเนาะ พลังงานของความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนโยน พลังงานของการเหมือน หันมาดูใจตัวเองอะค่ะ หันมาให้เกียรติ หันมา อ่อนโยนกับหัวใจของตัวเอง โดยเฉพาะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่คุณอาจจะค่อนข้างเซนซิทีฟ หรือ อาจจะมีภาวะบางอย่างที่อาจจะบั่นทอน หรือว่าทำให้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนาะ หรือว่า ทำให้จิตใจของคุณมันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีได้ หรืออาจจะรู้สึกไม่ว่าจะเป็นโกรธเศร้าเหงาทุกข์นะคะ หรืออะไรก็ตามที่อาจจะรู้สึกบั่นทอนจังเลย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะ ในการที่จะหันมาดูใจตัวเองด้วย แล้วก็ คือพยายามอ่อนโยนนะคะ กับหัวใจตัวเอง แล้วไม่เพียงแค่นั้นค่ะ รวมไปถึงผู้คนค่ะ ที่อยู่รายล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆ ก็เหมือนอ่อนโยนซึ่งกันและกันนะคะ และพลังงานในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานในเรื่องของการเงินการทองวัตถุปัจจัยที่ จะเกื้อหนุนนะคะ ทำให้มีอิสระในเรื่องของการ เอ่อ เงินในเรื่องของอาหารการกินข้าวปลาอาหารสิ่งที่จะมาเหมือนอุดหนุน support นะคะ ให้ชีวิตขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคง นี่เป็นพลังงานที่แสดงให้เห็นนะคะว่าสัญญาณของการดึงดูด สัญญาณของการเหมือน ทำในสิ่งที่คุณอาจจะมี เอ่อ สัญชาตญาณเนาะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดึงดูดแล้วก็พยายามเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้นะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การนำตัวเองหรือพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ไปสู่การเงิน ไปสู่สิ่งที่จะเหมือน เกื้อกูลนะคะ ทั้งตัวคุณครอบครัวคนที่คุณรัก เพื่อให้มีความสะดวกสบาย มีชีวิตที่เหมือนปราศจากในเรื่องของหนี้สินหรือว่า ปราศจากในเรื่องของความขาดแคลนนะคะ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะว่า เมื่อคุณ ยังคงดำเนินต่อไปเนาะ การใช้ชีวิตมี สัญชาตญาณนะคะ ในการที่จะ ปรับใช้อ่ะ แล้วก็พาตัวเองอะค่ะ ไปสู่ความมั่งคั่ง รวมไปถึงแรงดึงดูดภายในใจของคุณเนี่ย ที่มองว่ามันอาจจะเข้มข้นมากๆ หรือไพ่ก็แนะนำอะนะคะว่าอยากให้คุณพยายามเนาะ สร้างความ เชื่อมั่นความศรัทธานะคะ ที่มีในตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งต่างๆนะคะ ด้วยความตั้งอกตั้งใจจริง เพื่อนำพาชีวิตนะคะ ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ นะคะ เพราะฉะนั้นคือมีพลังงานที่ออกมาเป็นสัญญาณในลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะคะว่าคุณจะได้ดึงดูดแน่นอนนะคะ ในเรื่องของอิสระทางการเงิน อิสระทางวัตถุสิ่งที่จะ เข้ามาเกื้อกูล ทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น